ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็พาพี่น้องมาชม รถเกี่ยวนวดข้าวศักดิ์พัฒนานะครับ นี่ เป็นเครื่องร้อยเก้าห้านะพี่น้องตัวนี้ ตัวเดินก็ สิบสอง เอช พี นะครับ แต่ว่าเครื่องเล็กไปหน่อยครับ นี่ก็วางบูมาใหม่นะครับ ดูครับเกี่ยวข้าวลมจมน้ำนะพี่น้องนะ อ๋อ นี่ก็อาจารย์แว็บนะครับคนขับ รูปหล่อของเรา มาจากสุพรรณบุรีนะครับ อ่ะเราชมการทำงานของอาจารย์แว็บ เกี่ยวข้าวนะครับไปแล้วครับ ดันไปแล้วครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นเจ้าสุรชัยนะครับ อ่ารถทีมงานเดียวกันนะครับ โอ้ปากนี่เงียบเลยครับ ดันแล้วครับ <laughs> ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันได้วันหนึ่งก็ได้วันละยี่สิบสามสิบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นนาลอกนะพี่น้องนะ เกี่ยวนาลอกครับ เอาเจ้า ศักมาลงนะครับเพราะว่า เจ้าศักก็จะเบาหน่อยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรถหนักนะครับรถของในทีมงานเครือข่ายนะครับ จะมีเจ้าช้างหนักกว่าเพื่อนนะครับ ก็จะมีเจ้าสุรชัยคันหนึ่ง ส่วนเจ้าศักก็จะเบากว่าเพื่อนครับ ข้าวก็จะหนืดๆนะครับเช้าๆแบบนี้ครับ ข้าวก็จะหนืดนิดนึงครับ จมน้ำด้วยครับ ดูครับ ตัวลอยนะครับ เป็นนาลอกนะครับ แถวนี้ส่วนมากก็จะมีแต่นาลอกนะครับ รับลูกน้องครับรับลูกน้อง ลมก็แรงนะพี่น้องนะ ลมแรงครับ บรรยากาศก็จะหนาวๆหน่อยนะครับ เมื่อคืนก็มีคนไม่อาบน้ำครับ <laughs> ดันแวบสายดัน โอ้ถ้าเจอข้าวตั้งๆนี่ก็ดันตัวปลิวเหมือนกันครับนี่ โอ้ดินน่ากลัวครับ เดี๋ยวฟังเสียงโบกันดีกว่าครับ เสียงโบเพราะดีครับ เพิ่งวางมาใหม่ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ